สวัสดีครับ ผมกล Accord Inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่องการเปลี่ยนกรองแอร์ของ Honda CR-V G สาม กันนะครับ ตำแหน่งของกรองแอร์ของ Honda CR-V G สาม ก็จะอยู่ด้านหลัง ลิ้นชักใส่ของฝั่งคนนั่งนะครับ หน้าตาของตัวกรองแอร์ของ CR-V G สาม ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำการถอดตัวลิ้นชักหรือเก๊ะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะทำการเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ตัวลิ้นชักตัวนี้วิธีการถอดก็คือจะมีตัวสลักที่อยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับ ให้เราทำการกดดันสลักตัวนี้นะครับ กดลงนะครับ ให้สลักมันหลุดจากตัวยึดมันนะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่ง ส่วนอันที่สองก็คือตรงนี้นะครับ ให้เราเอามือนะครับ บีบ บีบตัวนี้เข้าหากันนะครับ เพื่อให้ตัวเกะลิ้นชักตัวนี้อ่าหล่นลงมาด้านล่างนะครับทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับนะครับ บีบตัวมุมนี้นะครับ บีบเอามือบีบเข้าหากันนะครับทำพร้อมกันนะครับหนึ่งก็คือ ดันตัวนี้ลงก่อนนะครับดันตัวนี้ให้หลุดนะครับ ตอนนี้ตัวนี้หลุดแล้วนะครับ แล้วก็เอามือบีบทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวางกล้องก่อนนะครับเอามือบีบทั้งสองฝั่งนะครับ เข้าหากันนะครับ บีบนิดเดียวนะครับ บีบนิดเดียว ก็ลิ้นชักก็จะตกลงมาแล้วนะครับนะครับนี่นะครับที่ผมบอกตรงนี้เอามือบีบเข้าหากันทั้งสองฝั่งพร้อมกัน ส่วนตำแหน่งของตัวถาดที่ใส่กรองแอร์ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่สองฝั่งนะครับ ก็คือด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็คือเขี้ยวตัวนี้นะครับ ให้เราดันดันเข้าหาตัว ดันเข้าหากันนะครับ ดันเข้าหากัน ด้านซ้ายและด้านขวานะครับนี่ตัวนี้ ดันเข้าหากันนิดหนึ่ง แล้วก็ดึงตัวกรองถาดกรองแอร์ออกมานะครับ ดันเข้าหากันนะครับ นิดนึง นะครับ ถาดกรองแอร์ก็จะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็น ถาดที่ใส่ กรองแอร์แล้วนะครับ ก็จะมี ตัวลูกศรบอกอยู่ ถึงทิศทางของตัว ถาด ใส่กรองแอร์นะครับ แล้วก็ ให้ถอดอันเก่าออก แล้วก็ใส่ตัว กรองแอร์ ในทิศทางที่ นะครับ นี่นะครับ ให้ลูกศรลง ให้ลูกศรลงเหมือนตามที่ถาดบอกนะครับ ตัวกรองแอร์ตัวนี้ก็ตัวเก่าก็คือสามารถเอามือดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ มันไม่ติดอะไรนะครับเนี่ยออกมาแล้วนะครับ นี่คือถาดว่างๆแล้วก็ทำการ เอาอันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ เรียบร้อยก็ ใส่ตัวถาดกรองแอร์กลับเข้าเหมือนเดิม แล้วก็ใส่เก๊ะกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ วิธีการง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ